มาในช่วงนี้มาดูเรื่องเตือนภัยกันโดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้านะคะ ตอนนี้เนี่ยจังหวัดมหาสารคามมีการออกประกาศด้วยนะคะกำหนดให้เป็นเขตโรคระบาดชั่วคราวเพราะว่าเจอหนักเหลือเกินค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลังพบว่ามีสุนัขตายในท้องที่ชุมชนนาควิชัย 2 ที่เขตเทศบาลเมืองนะคะ
ค่ะ
ด้านประชาชนตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะนำสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไปรับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะนายไพรัตน์
ค่ะ
ปทุมสุวรรณปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามบอกว่าได้รับแจ้งค่ะว่ามีผู้พบสุนัขมีอาการผิดปกติที่ซอยผังเมืองบัญชา 4 ใกล้ๆกับสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ชุมชนนาควิชัย 2 จึงรีบดำเนินการตัดหัวสุนัขที่ตายไปตรวจหาเชื้อ แล้วก็วินิจฉัยโรคที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นค่ะจากการตรวจสอบนี้พบว่าผลเป็นบวก สุนัขติดเชื้อพิษสุนัขบ้า จึงทำให้ขณะนี้ทางจังหวัดประกาศกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวแล้วนะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่ 2 ตำบล คือตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัย ซึ่งมีการแพร่ระบาดก่อนหน้านี้ แล้วก็พื้นที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคาม ประกาศให้จังหวัดเป็นเขตพื้นที่ต้องสงสัยการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าด้วยค่ะ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้านะคะจึงขอให้ประชาชนค่ะห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าหรือว่าออกนอกพื้นที่พร้อมกับพาสุนัขแมวหรือว่าสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะที่อยู่ในการดูแลไปรับการฉีดวัคซีนหากมีการสัมผัสสัตว์เลี้ยงที่ป่วยบาดแผลที่มีรอยขีดข่วนก็ให้รีบล้างทำความสะอาดด้วยสบู่หลายๆครั้งนะคะแล้วก็ไปรับการตรวจโรคแล้วก็ฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกันอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ก็เป็นการปฐมพยาบาลแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องมาเตือนภัยกันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลายพื้นที่ที่เจอปัญหานี้แต่ไม่ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองก็ต้องไปรับวัคซีนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงสุนัขที่คุณเลี้ยงไว้เองก็ต้องไปฉีดวัคซีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นอีกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ